ให้ท่านเนี่ยเอาหัวมันเทศเนี่ยไปวาง พอวางแล้วสวิตช์ก็จะเปิด อ่ากังหันลมนะครับอ่าลงทุนต้นหนึ่งอ่าหนึ่งล้านสองแสน
เทียมเพื่อจะ รีดนะครับทางนี้เป็นใช้ความชื่อมีเอ่อกระบือแฝดนะครับ ชื่อว่าลูลูกับลาล่าเอ่อใส่ถุงเท้าสีเท้านะครับ ที่เป็นสีขาวที่ขา จำเราจะมีท่า basic คือท่า backhand and forehand อ่ะยืดแขนให้สุดครับกำมือให้แน่น อยู่นิ่ง อ้าวโห
เนี่ยเราประสบปัญหามากในเรื่องของอ่า ท่อท่อส่งน้ำอ่าตรงโซนนี้นะครับ โซนเนี้ยอ่าเราเดี๋ยว
แต่โครงการสังคมก็จะแกบเนี่ยไปทำแกบแท่ง
ขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ และ สี่ร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร และผลิตภัณฑ์นมพร่องมันเนยสเตอริไลซ์เครื่อง homogenizer เพื่อลดอนุภาคของไขมันให้เล็กลงได้เนื้อ
การเองเนี่ยบางทีมันอาจจะติดนู่นติดนี่ติดนั่นนะคะแล้วก็มันก็เป็นเรื่องที่ทางจังหวัดเนี่ยจะต้องมีปัญหา นะคะเพราะว่าบางครั้งโครงการของช่างหัวมันก็ทำของช่างหัวมันไปนะคะมิติเรื่องของแหล่งน้ำซึ่งมีความจำเป็นที่ต้องใช้ในการเกษตรก็ท่านผอชลประทานท่านก็มาด้วยตัวเองนะคะ
นะครับและในส่วนอื่นก็ งวดที่แล้วนะครับก็โชคดีอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นแนวทางที่พระองค์ท่านมอบให้นะครับเราต้องรักษาตรงนี้ไว้ให้ดีที่สุด
เนี่ยมันจะติดขัดในเรื่องของพื้นที่นี่เราก็รู้ว่าโครงการพระราชดำริเป็นโครงการส่วนพระองค์ของพระองค์ท่านนะคะถ้ากรณีของพอดเนี่ย เคยทำไว้แล้วมันอาจจะตกไปที่ว่าพอไปเข้า ceiling แล้วอาจจะโดนตัดเรื่องของงบประมาณ
ครับ
จากอ่างยางชุมเข้ามาที่นี่เหรอนะ
ใช่ครับ
มีท่อแยกเข้ามามีไม่ใช่คือคือคือต้องใช้ระบบสูบที่มาเติมที่นี่